สนับสนุนโดย โตโยต้าชัวร์อุดรธานี เพลย์พอร์ตสวนน้ำอุดรธานี จุดพักผ่อนของคุณและครอบครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสัมมะปิครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูในทุกที่และไปรู้ในทุกอย่างกับผม ดี เจ เอส หนุ่มเจ้าสำราญครับวันนี้รายการสัมมะปินะครับพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับเพพอร์ตสวนน้ำอุดรนะครับบรรยากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาเล่นน้ำกันหลายคนหลายท่านบอกว่าพาลูกหลานมาที่นี่แล้วผ่อนคลายกันได้ที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจหรือมีดีอะไรผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้วยกันนะครับที่นี่ครับเพพอร์ตสวนน้ำอุดรครับมาเลย
Yeah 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 Play part play part เหนื่อยก็พัก เหนื่อยมากนักก็ต้องผ่อนคลาย อยากออกไปที่ไหนก็ได้ ปล่อยให้
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับนะครับเจ้าของสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือนะครับทีมฝ่ายผู้บริหารนะครับคุณพี่บัญชาบัณฑิตกุลหรือคุณพี่เอนั่นเองครับถือโอกาสสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฉันก็หายเหนื่อย เล่นได้มากกว่าที่เคย
แหมนะครับทีมผู้บริหารนะครับใส่เสื้อลายเหมือนกันแล้วอย่างนี้นะครับรู้สึกว่าผมดูเหมือนกับผู้บริหารขึ้นมาทันที <laughs> เอาพี่เอต้องขอถามพี่เอก่อนเลยแล้วกันครับว่าพื้นที่ในเรื่องของการเปิดนะครับ
ครับ
เพพอร์ตสวนน้ำอุดรธานีแห่งนี้มีทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
พื้นที่ทั้งหมดเราตอนนี้สิบไร่นะครับที่เปิดให้บริการแล้วก็มีพื้นที่เล่นน้ำประมาณ สองพัน กว่าตารางเมตรครับ
อืมครับผมทั้งหมดประมาณสิบไร่
ครับผม ครับ
และแบ่งออกเป็นน้ำประมาณ สระน้ำนี่ประมาณ
ก็ตีว่าสองไร่
สองไร่
สองไร่เศษๆครับ
อ่าสองไร่เศษๆนะครับทั้งหมดนี้มีมีบ่อน้ำเท่าไหร่ครับพี่กี่กี่บ่อ
มีทั้งหมดอยู่ห้าสระครับ
อ่า
ครับสระสระแรกก็จะเป็นสระสำหรับผู้ใหญ่เล่นเป็นสระพาราไดซ์
ครับผม
มีความลึกเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็มีสระสปา
อืม ครับ
แล้วก็มีสระสำหรับ สระเทสเปซเอาไว้เด็กๆเล่นสนุกสนาน
อ่า
แล้วก็มีสระเด็กเล็กเป็นสระดอกเห็ดสายรุ้ง
ครับ
แล้วก็มีสระ water house อันนี้เป็นเครื่องเล่นบนน้ำครับ
อ๋อ ครับผมนี่คือเครื่องเล่นที่เอามาเสริมให้กับเด็กๆอยู่ที่นี่
ครับ
อ่า และความลึกของสระตรงนี้ที่บอกว่าลึกที่สุดตอนนี้กี่กี่เมตรนะครับพี่
เมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบนะครับไล่ยาวไปจนประมาณนะครับ
ตื้นสุดเราสิบ
ตื้นสุด
สิบเซนติเมตรสำหรับเด็กเล็กๆสามารถที่จะมาเล่นน้ำได้ครับ
ครับผม อ่าลึกที่สุดแล้ว
ครับก็จะเป็นเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเพราะว่าน้ำจะอยู่ใต้หัวใจเวลาเราเป็นตะคริวเป็นอะไรนี่จะปลอดภัย
ครับ ยี่ยี่เมตรยี่สิบนี้ก็จะประมาณใต้ราวนมได้ไหม
ครับ ประมาณนี้ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อราวนมของพี่นะแต่ผม
ครับเวลาเราหายใจคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะเล่นได้เพราะจะไม่อึดอัด
เออ
มาเล่นน้ำเป็นสระเล่นน้ำครับ
ครับผมก็ถือว่านะครับที่เพย์พอร์ตสวนน้ำอุดรแห่งนี้นะครับเห็นพี่เอบอกว่าเป็นระบบน้ำที่ สะอาดที่สุดแล้ว
ที่เพย์พอร์ตเราใช้ตัวระบบบำบัดน้ำเป็นระบบเกลือ
อ่า
ก็คือเอาน้ำเกลือมาทำเป็นคลอรีนธรรมชาติ
ครับ
ครับ side effect กับเด็กๆก็จะไม่มี แล้วเครื่องกรองที่เราใช้นี่ก็จะกรองได้ถึงห้าไมครอน
อืม ครับผม
กรองเทียบเท่ากับน้ำดื่มนะครับ
อ่า
ครับ
นั่นก็คือเป็นระบบที่นำมาใช้อยู่ที่นี่
ปัจจุบันถือว่าดีที่สุดเท่าที่เท่าที่มีอยู่
ปัจจุบัน ดีที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเท่าที่มีอยู่ต้องขอบอกนะครับว่าพี่เอ๋เนี่ยนะครับอนอกจากจะมาเปิดเป็น สวนน้ำตรงนี้ คือหลักๆเลยคือทำในเรื่องของ สระว่ายน้ำ
ใช่ครับ
อ่าก็เลยรู้รู้จักในเรื่องของระบบน้ำได้ดีที่สุด
ครับ
อ่านอกจากที่คนมาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับได้ เล่นน้ำที่สะอาดแล้วเนี่ยได้อะไรอีกครับ ได้อะไร
ก็ที่นี่เราจะเน้นเรื่องความสะอาดความความปลอดภัย
อ่า ความปลอดภัยด้วยคำว่าปลอดภัยนี้คือยังไง
ทั้งบนทั้งบนบกและในน้ำ
ความปลอดภัยนี้คือ
ปลอดภัยแล้วก็จะมี lifeguard ดูแลในในน้ำข้างบนก็จะมีมีทีม
อืม
service ที่คอยดูแลบริการลูกค้า
ครับผม
ครับอันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เพียงพอในการดูแลลูกค้า
ครับ
ครับ
ความปลอดภัยก็คือได้ lifeguard มาช่วยดูแล
ใช่ครับ
ลูกหลานของท่านที่มาเที่ยวที่นี่แสดงว่านะครับมั่นใจปลอดภัยได้เลย
ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเห็นบอกว่า
ครับ
lifeguard ที่มาดูแลเนี่ยนะครับได้รับการอบรมจากหลักสูตรของในเรื่องของการว่ายน้ำโดยตรง
ใช่ครับ
ครับ
ก็เราก็จะมีคอร์สให้เจ้าหน้าที่เราไป train ล่าสุดนี้ก็ฝึกกับโรงพยาบาลกรุงเทพเรื่องการทักษะการช่วยชีวิตเบื้องต้นครับครับผม
ครับ อื มมีทั้งหมดกี่คนครับ
lifeguard ตอนนี้เรามีอยู่ห้าคน
มีด้วยกันห้าคน
ใช่ครับ
กับพื้นที่ประมาณสอง สองพันตาราง
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะมีกลุ่มที่เป็น service ที่เขาจะอยู่ใกล้ๆกับ lifeguard ที่จะคอยดูแลช่วย
ครับ ครับ
ครับ
อืมถือว่าเพียงพอนะ
เพียงพอครับ
เพียงพอแน่นอน
รวม service ด้วยกับพนักงานบนพื้นที่เราประมาณเกือบยี่สิบท่านนะครับ
อื
ครับ
มครับและในเรื่องของหัวใจของในที่เพย์พอร์ตสวนน้ำอุดรแห่งนี้นอกจากคำว่าน้ำสะอาดและก็ความปลอดภัยและยังบอกว่าในด้านการบริการด้วย
ใช่ครับ
พี่เอ๋คำว่าการบริการของพี่เน้นอะไรมากที่สุดครับพี่
ก็เราจะเน้นก็คือให้ดูแลลูกค้าเรื่องการบริการพื้นที่
อ่า ครับ
โต๊ะที่นั่งความสะอาดในพื้นที่การบริการทั่วไปครับ
อ่า ครับ
ก็ให้ทุกคนเข้ามาแล้วมีความสุขและมีรอยยิ้มครับให้ทุกคนกลับไปแล้วมีรอยยิ้มครับ
อ๋อ ให้ทุกคนเข้ามาแล้วมีความสุขแต่กลับไปแล้วมีรอยยิ้มด้วย
ครับ ใช่ครับ
นี่คือหัวใจของ เพย์พอร์ตสวนน้ำอุดรแห่งนี้
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่กว่า สิบ ไร่ที่เพย์พอร์ตสวนน้ำอุดรแห่งนี้นะครับแบ่งออกไปยังไงเนี่ยอยากจะให้พี่เอเนี่ยพาผมเข้าไปดูไปดูแบบใกล้ชิดดูแบบนะครับใกล้ๆเลยได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ว่าสระน้ำมีความลึกหรือสะอาดสะอ้านยังไง
ครับ
ให้พี่เอพาไปเลยดีกว่าครับ
เชิญครับ
ครับผม
ไปเลยทายกันก่อน ยิ้มในวันพักผ่อนด้วยกัน อยากจะว่ายน้ำฟรีสไตล์ เล่นสไลเดอร์แช่น้ำ
ตื่นไปโรงเรียนได้แล้วเจ้าหลานเอ้ย ไม่ไม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนหนูอยากอยากดูการ์ตูนเรื่องนี้ที่มันมีมีเต่าออกมาปล่อยพลังสีเขียวปิ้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 วแล้วก็จะระเบิดปุ้งกลายมาเป็นโกโก้ครัน ยายไม่เข้าใจผม เอาอย่างนี้แล้วกันเจ้าหลานเอ้ยเดี๋ยวยายจะอัดรายการไว้ให้ กลับมาหลานก็จะได้เปิดดูไง ก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับนะ เนาะเจ้าเต่าไปโรงเรียนกัน การ์ตูนเรื่องนี้สินะ ที่เจ้าหนูมันอยากดู เอาแฟลชไดรฟ์ขึ้นมา แล้วไปเสียบไว้ที่หลังกล่อง เจ้าหนูมันหน้าฝรั่งขนาดนี้ เลือกภาษาอังกฤษให้มัน แล้วก็กด Record เรียบร้อยแล้วอืม คุณยายครับผมกลับมาแล้ว นี่ไงจ๊ะเจ้าหลานรัก Box Digital Home ช่องมากขึ้นคมชัดขึ้นแต่จ่ายเท่าเดิมรีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 สี่ฟังยายอีกทีนะคะศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 สี่
อะไรอะไรก็แสนถูกเราให้คุณมากกว่าคำว่าถูก เรามีมากกว่าใคร พร้อมจะบริการเพื่อคุณ อย่างจริงใจ ทุกครอบครัวสะดวกสบายครบครันทันสมัยเพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี ที่นี่มีมากกว่าคำว่าทุก
พาเธอไปทะเลไปฟังบทเพลง Are you ready?
คุณผู้ชมครับและตอนนี้พี่เอ๋นะครับพาผมมา ดูสระ ที่เพพอร์ตนะครับรู้สึกว่าน้ำสะอาดมากใสมากเลยนะพี่
ครับครับผม
โอ้โห และรู้สึกว่าเด็กๆเล่นกันสนุกสนานมากเลยนะพี่
ครับ
มีความสุขกับการเล่น
ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นสระสปา
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าสระอะไรนะ
เล่นได้ทั้ง สระสปาครับก็จะมีจุดนวด
สระสปา อ่า
สำหรับผู้ใหญ่เอาไว้นั่งพักผ่อนเวลาเหนื่อยๆนะครับ
และความลึกของสระตรงนี้ประมาณเท่าไหร่นะพี่
เก้าสิบเซน
เก้าสิบเซนติเมตร
ครับ
คนที่จะเล่นได้นี่สักประมาณอายุประมาณเท่าไหร่
ก็เด็กตั้งแต่ สี่ห้า ขวบก็เล่นได้แล้วครับ
สี่ห้าขวบนี้ก็เล่นได้แล้ว
ได้ครับได้
อ่าครับผมและจะสังเกตเห็นว่านะครับในเรื่องของความปลอดภัยที่พี่เอว่าก็จะมีนะครับทีมงาน
ครับ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ lifeguard นะครับ
อ่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่
ครับ
service ที่ใส่เสื้อส้มๆในพื้นที่
ที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้
ใช่ครับ
ครับผมก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะพี่
ใช่ครับ
ดังนั้นคือลูกหลานของท่านที่มาเที่ยวที่นี่มาเล่นน้ำที่นี่
ครับ
ปลอดภัยแน่นอน
ครับพ่อแม่ไปนั่งพักผ่อนได้เลยครับสบายใจได้ครับ
อ่าสบายใจได้เลยและในเรื่องของอุปกรณ์ที่เอามาเสริมมาเพื่อสร้างความสนุกให้กับเด็กเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่พี่เอ๋ครับ
ก็เราจะมีตัวสไลเดอร์นะครับ
สไลเดอร์
อันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ใหญ่นิดนึง
อ่า
ครับแล้วก็จะมีกลุ่มดอกเห็ดสายรุ้ง
ครับ
ก็จะเป็นเด็ก เล็กลงมา
ครับผมอันนี้คือสไลเดอร์ที่เหมาะสำหรับสำหรับ เด็กวัยตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปพี่
อ่าสูงตั้งแต่สักหนึ่งร้อยสามสิบเซนขึ้นไปก็เล่นได้ตัวข้างบนนะครับ
อ๋อร้อยสามสิบเซนนี้เล่นได้
เล่นได้เลย
ความสูงของสไลเดอร์ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้หกเมตรครับ
หกเมตรเลยเหรอ
ครับหกเมตร
โอ้โหสไลเดอร์ตรงนี้นะครับประมาณหกเมตร
ครับ
เล่นลงมาถือว่าไม่ไม่ท้าทายจนเกินไปไม่ไม่ผาดโผนเกินไป
ไม่ ไม่บาดเสียวเกินไป
ไม่หวาดเสียวเกินไปสนุกแน่นอน
ครับ ครับ
อ่ามีหลากหลายสีมีคดเคี้ยวอะไรเนี่ยอืม
อ่า ครับ อันนี้ก็สูงสามเมตรอันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กทุกเพศทุกวัยผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กก็เล่นได้
อ่า ผู้ใหญ่ก็เล่นได้
ครับ
อืมและรองรับน้ำหนักของผู้ใหญ่ได้ด้วย
ได้ครับร้อยกิโลสบายสบาย
ครับผม สบายเลยแต่ถ้าเกินร้อยก็ต้องคิดหน่อย
สบายครับ ไม่ไม่เป็นไรปลอดภัย
ต้องขอบอกเลยนะครับตอนนี้ดูแล้วเนี่ยเด็กเล่นสนุกผมก็รู้สึกอยากจะเล่นด้วยเหมือนกันนะพี่เอ๋
ครับ เดี๋ยวลองได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
อยากจะไปแล้วล่ะนะครับอยากจะไปเล่นแล้วล่ะแล้วคนที่อยากจะมาเล่นที่นี่ถามหน่อยว่าต้องมีค่าใช้จ่ายยังไงพี่
ก็ที่เพย์พอร์ตนี้เราจะเปิด สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ
เด็กที่ต่ำกว่าเก้าสิบเซนเราให้เข้าฟรี
อ๋อ
ครับแล้วก็เด็กที่เกินเก้าสิบเซนกับผู้ใหญ่ราคาเดียวกันคือเก้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่นะครับพี่
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
เก้าสิบเก้าบาทนี่ต้องขอบอกครับเงินหนึ่งร้อยบาทนี่ครับอ่าจ่ายมาได้เงินท่อนได้ฮ้อนไปอมพร้อม
ครับ
แม่นบ่พี่เอ๋
ใช่ครับ แล้วก็อยากยังมีอีกก็คือผู้ใหญ่ที่อายุเกินหกสิบห้าปีเราให้เข้าฟรี
ครับ ครับผม
อยากให้ทุกคนมาเป็นครอบครัวครับ
อ๋อนี่แหละนะครับสามารถที่จะเข้าเล่นได้ในราคาที่ประหยัดนะครับที่นี่เพพอร์ตสวนน้ำอุดรธานีและเห็นพี่เอ๋บอกว่าในเรื่องของนะครับนอกเหนือจากความสนุกสนานตรงนี้ที่ลูกๆหลานๆท่านมาเล่นยังมีในเรื่องของการฝึกทักษะเสริมทักษะในเรื่องของการเล่นน้ำว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีโครงการอะไรนะ
ตอนนี้เรามีโครงการ Playport Swimming Trip ครับ
อืมเพพอร์ต swim อ่า swim swim swim
Swim Trip
เพพอร์ต Swim Trip
เทผักสวินทิป
ครับ
อ่า เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเพพอร์ต Swim Trip นะครับ โครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูกัน
ได้ครับ
เนาะ
ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ
ปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้า ทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติดไปกับ
คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่มาเที่ยวที่เพพอร์ตสวนน้ำแห่งนี้นะครับนอกจากจะได้ความสุขกลับไปแล้วนะครับหลายคนหลายท่านบอกว่าอยากจะได้ทักษะในเรื่องของการว่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือตัวเองนะครับและแน่นอนครับที่นี่เขามีโครงการดีๆกับโครงการที่ว่าเพพอร์ต Swim Trip นั่นเองนะครับและผู้ที่จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับเป็นหุ้นส่วนนะครับของเพพอร์ตแห่งนี้นั่นก็คือเฮียตีนั่นเองนะครับถือโอกาสทักทายและก็สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
คืนเพลง และมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาด
วันนี้นะครับถ้าพูดถึง โครงการ Swim Trip แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันคืออะไรครับเฮียครับ
ครับ เป็น เป็นโครงการที่เราจัดทำขึ้นมาได้สักประมาณ ห้า เดือนนะครับ สำหรับช่วย ให้โรงเรียนได้พาเด็ก มาให้ความรู้ในการเล่นน้ำ เด็กๆในภาคอีสานเรามีสถิติการจมน้ำตายเนี่ยเยอะนะครับ
อืม
เสียชีวิตเยอะ เราก็อยากคืนตรงนี้ให้สังคม ครับ เป็นการเหมือนกับเอาหลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
มาให้เด็กๆได้เข้าใจ การ การเล่นในน้ำอย่างปลอดภัยเป็นอย่างไร ถ้ามีเพื่อนๆจมน้ำ
อืม ครับ
เราจะช่วยอย่างไงครับ
อ๋อ
มันจะอยู่ในหลักสูตรที่เราเห็นกันในทริปนี้ครับ สวิมทริปครับ
ครับผมหลักสูตรของ Swim Trip เนี่ยนะครับสังเกตเห็นว่าเด็กนะครับที่มามาฝึกมาเรียนที่นี่นะครับอายุเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะจะน้อยมากเลย
ครับ
ประมาณกี่ปีสามารถที่จะเล่นได้ครับ
ก็ถ้าเป็นเราไล่ตามระดับเลยนะครับ เป็นน่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่อนุบาลที่ที่เด็กๆสามารถมีสมาธิในการเรียนได้จนถึงประถมจนถึงมัธยมเลยนะครับ
อ๋อตั้งแต่อนุบาลนะครับสี่ปีห้าปีประมาณนี้ได้
ครับ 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 ครับ
อ๋อครับและแต่ละทริปที่เรามาเนี่ยเด็กๆมาอ่ามาเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถที่จะมาเรียนได้ประมาณกี่กี่กี่คน
ครับ
ต่อหนึ่งทริปครับ
หนึ่งทริปก็น่าจะประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยคนนะครับ เพราะว่าจะได้เข้มข้นในการฝึก แล้วก็ ทั่วถึง
ครับ
ครับ แล้วก็เด็กๆที่มาเนี่ยภายในทริปหนึ่งเนี่ยจะสามารถลอยตัวในน้ำได้เลยนะครับ
แล้ว ทริปหนึ่งนี้คือ ระยะเวลา
ระยะเวลามาหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีมีภาคภาคทฤษฎีอยู่บนห้องนะครับ
ครับ
อบรมแล้วก็ภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติเนี่ยอยู่ในน้ำ ปกติจริงๆใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็เด็กๆก็จะเริ่มคนที่ทักษะดี
อ่า
หัวไวก็เริ่มลอยตัวในน้ำได้ก่อนแล้วครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงนี้คือสามารถลอยตัวบนน้ำได้แล้วอ๋อครับและถ้าพูดถึงในเรื่องของอ่าโครงการนี้มีค่าใช้จ่ายยังไงครับเฮียครับ
ได้ครับ ครับค่าใช้จ่ายก็ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับเด็กๆหนึ่งหนึ่งคน
ครับ
อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งคนต่อสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนี้คือมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับเฮียครับ
ก็มีสมมติอ่าก็มีค่าเข้า
อ่าค่าเข้าก่อนอ่าค่าเข้าก่อน
ค่าเข้าเนี่ยแหละ ครับ แล้วก็มีค่าชุด
ค่าชุด
ค่าอาหารกลางวัน
ค่าอาหารกลางวันด้วย
ครับค่าเบรก
ค่าเบรก
แล้วก็มีของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยครับ
มีของที่ระลึกกลับบ้านถัวเฉลี่ยสองร้อยห้าสิบก็อย่างละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
อย่างละห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
แหมถือว่าไม่แพงนะครับพูดถึงในเรื่องของโครงการดีๆแบบนี้หลายคนหลายท่านที่ดูรายการของเราอยู่
ครับ
สนใจบอกว่าอยากจะให้ลูกหลานมามามาเรียนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อกับทางเพจของเราได้ไงครับ
ครับช่องทางการติดต่อของเราก็ก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สองหรือติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้มีแอดมินเราดูแลอยู่นะครับ
ครับผม
ครับ
สามารถที่ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับกับโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอผู้ปกครองหรือว่าคุณครู
โดยตรงเลยครับครับ ครับ
สนใจมองเห็นว่าโครงการดีๆนี้มีความสำคัญและก็มีความจำเป็นเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับโครงการ เพย์พอร์ต Swim Trip นะครับเพื่อฝึกทักษะให้กับลูกๆหลานๆของท่านช่วยเหลือตัวเองในทักษะการว่ายน้ำ
ครับ
ครับผมและก่อนที่เราจะทิ้งท้ายนะครับปิดเบรกกันวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากมายนะครับกับผู้ที่ร่วมเดินทางมาพร้อมๆกับรายการของเราขอบคุณสำหรับโตโยต้าชัวร์อุดรธานีรถใช้แล้วคุณภาพดีซื้อก็ชัวร์ขายก็ชัวร์แลกเปลี่ยนก็ชัวร์ชัวร์เหมือนใหม่ใครๆก็ซื้อได้นะครับเยื้องตลาดลังสีนาก่อนถึงโรงพยาบาลหมอไพโรจน์นะครับผู้จัดการอดุลสุดหล่อพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พนักงานคอยให้การต้อนรับท่านกันอยู่สามารถโทรสอบถามได้ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ สี่ สอง สี่ สี่กับโตโยต้าชัวร์อุดรธานีและก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับนะครับเพพอร์ตสวนน้ำอุดรแห่งนี้ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการของเราด้วยดีตลอดมาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับบรรยากาศหน้าร้อนหาที่พักผ่อนอย่าลืมที่นี่นะครับที่พักผ่อนแห่งใหม่ของคนอุดรธานีหาความสุขได้ง่ายๆด้วยตัวคุณนะครับที่เพพอร์ตสวนน้ำอุดรธานีถนนสายรอบเมืองตรงข้ามกันกับพรีเมียมเอาท์เลทนะครับบอกง่ายๆบ้านเฮาอยู่ซื้อกันพอดีเลยนะครับสำหรับผู้ใดอยากพักผ่อนในช่วงหน้าร้อนมาเจอกันได้ที่เพพอร์ตสวนน้ำอุดรนะครับทดสอบถามได้ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สอง กับเพพอร์ตสวนน้ำอุดรนะครับ วันนี้รายการสัมมะปิของเราหมดเวลาลงแล้ว ผมและก็นะครับเฮียตีนะครับ เจ้าของสถานที่แห่งนี้ พร้อมด้วยทีมงานก็คงจะต้องถือโอกาสลาคุณผู้ชมกันไปสัปดาห์หน้านะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาชีพที่ดีๆ น่ารู้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปในรายการนี้สัมมะปิครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเฮียครับ
ครับ ครับ
ลาไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมลาเฮียด้วยนะคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ่า
ครับ ซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับครอบครัวที่มองหาที่พักผ่อน แล้วก็ยังไม่มีที่ไปก็เชิญชวนมาที่เพย์พอร์ตนะครับ โดยเฉพาะเดือนเมษายนนี้เราจัดเตรียม นิทรรศการไว้มากมายนะครับ มีการจำลองตลาดนะมีโปงลางย้อนยุคสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ แล้วก็มีหมอลำย้อนยุคสำหรับทุกๆคน ในซัมเมอร์นี้เรามีกิจกรรมทุกๆวันในเดือนเมษายนนะครับก็ขอเชิญทุกคนมาเที่ยว มีโชว์คาบาเร่มีมายากลนะครับ มีกิจกรรมมากมาย จน ทุกคนมีสนุกได้ทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากเพย์พอร์ตไว้ด้วยนะครับ
ช่วงนี้นะครับทางเพย์พอร์ตสวนน้ำอุดรนะครับมีโครงการดีๆที่อยากแนะนำนะครับ คือโครงการเพย์พอร์ต Swimming Trip ซึ่งทางเพย์พอร์ตเราตั้งใจ จัดทำเพื่อให้โอกาสกับเยาวชนในท้องถิ่นของเรานะครับ ให้ได้รับการเรียนรู้การเล่นน้ำอย่างถูกวิธี และปลอดภัยครับผม และ ทางทางเพย์พอร์ตเรามีมีสองรูปแบบที่จะให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ทั้งอบรมภายในพื้นที่ของเพย์พอร์ตเองและออกไปในสถานที่ของโรงเรียนที่ติดต่อมานะครับถ้าทางโรงเรียนใดสนใจติดต่อมาเพย์พอร์ตยินดีสนับสนุนทุกโครงการนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นท่าฝึกหากถ้าหากว่าใครไม่กล้าที่จะลงเล่นน้ำอาจจะฝึกท่าลอยบกไปก่อน
ออกไปพบโลกใบใหม่ปลดปล่อยใจลอยไปกับสายน้ำเย็น เล่นกันให้มันสนุก ความทุกข์ทิ้งมันไปก่อนกระโดดลงน้ำให้ชื่นใจ ความสุขอยู่ใกล้ๆทักทายกันก่อน ยิ้มไม่วันพักผ่อนด้วยกัน ออกไปพบโลกใบใหม่ปลดปล่อยใจลอย